สวัสดีจ้ะสวัสดีตอนเที่ยงบ่ายโมงด้วย <laughs> ของวันที่22จ้ะอันนี้เป็นมื้อเช้าเที่ยงของน้านะเป็นทอดมันแช่แข็งนี่แหละแล้วก็มาอุ่นทอดตัวเองนะก็มีผักแตงกวา ทอดมันเนี่ยราดน้ำจิ้มลูกชิ้นนะ มีแตงกวาแล้วก็มีผักชีเหี่ยวของน้านะแล้วก็ สตรอเบอรี่ ส่วนวันนี้แดนนี่เขายังทำงานอยู่ที่บ้านอยู่นะเดี๋ยวเขาก็คงจะออกไปช่วงบ่ายๆหรือออกไปหรือเปล่าก็ไม่รู้วันนี้ ไม่ออกโอเคอ่ะเดี๋ยวไงนะขอตัวไปกินมื้อเช้าเที่ยงของน้าก่อนนะ จ๊ะ
Det är faktiskt starkare än man tror. Det står väl på, va?
Halva va?
Jaha, det var halva.
มื้อเย็นของน้าวันนี้จะสเต็กไก่นะ
Det är bara att låna av oss så länge så betalar jag
ผงสเต็กก็ของโลโบแล้วก็ อาจารย์
Men jag tror inte de kommer dra.
Nu.
น้ำจิ้ม
Du får väl fråga betalningsdatumet. Fråga när betalningsdatumet.
เดี๋ยว
Nu du skriver på, det kanske inte är för 25.
ลูกชายกำลังยืนทำกับข้าวอยู่นะ
Den här månaden de drar i alla fall.
อันนี้หั่นอะไรไปบ้างเนี่ยหั่นแบบปากใช่ไหม
ผัก
Är du hungrig eller?
เสร็จแล้วกับข้าวที่ลูกชายทำเสร็จเนาะเป็น อะไรไก่นี่แหละชื่ออะไรนะโย
Fransk kycklinggryta.
Fransk kycklinggryta.
French Chicken gryta ก็คือแบบว่า เป็นตุ๋นไหมวะถ้า gryta แบบว่า
Det blandas på fransk chicken gryta.
เออน้าก็อธิบายไม่ถูกแต่แบบว่า ใส่เห็ดคันตาแลนเห็ดเหลืองอะจ้ะ อ่ะเดี๋ยวน้าไปชิมก่อนเขาบอกว่าอร่อยกันนะ วันนี้ลูกชาย เซ็นสัญญาเช่าบ้านนะจ๊ะ ต้องฉลองกันหน่อยแล้วไวน์อ่ะก็ของเขา <laughs> ไวน์ของลูกชาย น้ำองุ่นหมัก สกูได้เวลาชนแก้วแล้ว Grattis för ditt lägenhet.
Grattis för din fina t-shirt.
อ๋อ
Säkert gul fläckig.
สวัสดีจ้าสวัสดีวันเสาร์นะ ที่20กว่าๆนั่นแหละ22 23ยังไงก็แล้วแต่นี่เมื่อเช้าเที่ยงของนะแต่ตอนนี้เป็นเวลา11โมงนะ10:17ละ เมื่อวานนี้กินข้าวทำสเต็กไก่ก็เลยว่าให้ขอข้าวสัก 2-3 คำน้ำหนักขึ้นเลยจ้าก็เลยว่าเอาพยายามควบคุมเอาแล้วกันไม่กินแล้ว LCHF นั่นน่ะคือมันเหมือนเป็นอะไรที่น่าเบื่อนะกินกับข้าวก็จริงแหละแต่ว่า มันเหมือนกับว่าหลังๆมานี้มันเหมือนโหยโหยอ่ะ นะมีความรู้สึกอยากข้าวแล้วนะเนี่ยเป็นคนที่รักการกินข้าวมากนะ <laughs> ก็เลยวันนี้เป็นปลาแซลมอนนะกับขนม ปังแข็ง ชื่อฟินคลิป แล้วก็ ปลาแซลมอนลมควันแล้วก็กาแฟจ้ะแต่กาแฟเนี่ยยังคงคอนเซ็ปต์เดิมที่ไม่ได้ใส่น้ำตาลแล้วก็มีกาแฟกับนมแค่นั้นเอง อ่ะยังไงนะขอไปกินมื้อเช้าเที่ยงของน้าก่อนนะจ๊ะเพราะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามีโครงการกันว่าจะทำความสะอาดจ้า เฮ้ยทำความสะอาดกันเสร็จแล้ว ในที่สุดก็เสร็จ อพาร์ตเมนต์แค่เนี้ยไม่ได้จะกว้างมากมายเลยใช้เวลาแบบว่าเป็น 2-3 ชั่วโมงไงเพราะไม่ได้ทำความสะอาดใหญ่มานานแล้วเนาะ ที่เหลือของลูกชายคือของเราอ่ะมีหน้าที่เนาะ ด้วยว่า ของน้าเนี่ยห้องรับแขกห้องนอนมี2ห้องนะห้องลูกชายแล้วห้องน้าเนาะของเดนนิสเนี่ยเป็นห้องน้ำ2ห้องส่วนของลูกชายเนี่ยรับผิดชอบห้องครัวไป ของน้าเนี่ย ทางเดินเข้ามาในบ้านด้วย จะเรียก hallway ได้ไหมสั้นๆเล็กๆโถงทางเดินเข้าบ้านนะจ๊ะ ประมาณนั้น เฮ้ยในที่สุดก็เสร็จได้นั่งเสียที มื้อเย็นของน้าจ้ะ ต้มงัวเนาะต้มเนื้อ น้าปรุงแล้วก็ไม่ก็ ต้มเหมือนต้มยำอะจ้ะแล้วก็ปรุงเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ ยายอ้วนเขาเคยทำให้กินแบบเป็นต้มเศษเนื้อนึกออกไหม แล้วทีนี้ที่นี่มันไม่มีเศษเนื้อเราน่าซื้อให้เดนิสเนี่ยเขาซื้อเนื้อติดมันมา ก็ประมาณนี้เลย อ่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะสวัสดีวันอาทิตย์ ที่24นะ ไปในเมืองกันเดี๋ยว พอดีว่าวันนั้นที่ว่าไปในเมือง แล้ว เพื่อนเข้าไปหาในเมืองเนาะก็เลยไปเดินซื้อเสื้อผ้ากันแล้วเขาซื้อ ชุด กระโปรงไปชุดหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยใส่ไม่สวยเขาก็เลยจะเอาไปคืนน้าก็เลยว่าเดี๋ยวน้าตามไปด้วยพอดีเนี่ยน้าน่ะไปเห็นชุดสีเขียวมา ชุดหนึ่งนะแล้วก็เลยว่า เดี๋ยวว่าจะเข้าไปลองชุดนั้นวันนั้นที่ไม่ได้ลองแล้วก็ไม่ได้ซื้อน่ะด้วยว่า คนมันเยอะคิวมันยาวคิวที่แบบว่าคิวเข้าไปลองเสื้อผ้าน่ะเดี๋ยวนี้เข้าไปแต่วันหน่อยเพราะตอนนี้มัน 10:30 นะ ก็ไปถึงในเมืองก็ เกือบจะเที่ยง เดี๋ยวไม่รู้จะได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าใส่เองแล้วไม่สวยก็คิดว่าไม่ได้ซื้อนะชุดเขียวนั่นน่ะด้วยว่า น้ากับเพื่อนๆเนี่ยจะไปดูคอนเสิร์ตใหม่เจริญปุระแล้วทุกครั้งเนี่ยที่เราไปกันเนี่ยก็คือแล้วแต่ใครเลยอยากจะใส่อะไรก็ใส่แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ใส่เป็นสีดำๆกันไปนี่แหละ ก็เลยว่ารอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราใส่สีอื่นกันไปไหม เดี๋ยวโต๊ะเราใส่สีเขียว ใครจะอยากได้สีเขียวอะไรก็ได้แต่ให้เป็นโทนสีเขียว น้าก็เลยหา เสื้อผ้าที่เป็นสีเขียวอยู่นะ เฮ้ย เดี๋ยวเราใกล้มาละไปจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวรถไฟนะจะมาอีก6 นาทีนะ นัดเพื่อนไว้เพราะว่า บ้านเพื่อนเนี่ย รถเมล์ที่ ใช้เข้าไป แล้วไปต่อรถไฟใต้ดินที่จะเข้าไปในเมืองอ่ะของเขาอยู่ตรงนั้นพอดี เดี๋ยวนะจะต้อง แต่ไม่เป็นไรเขาคงรู้เพราะเมื่อวานนะส่งไปแล้วว่านะไปรถเที่ยวไหนเนาะ
ผมว่ากางเกงสีขาวสวย
กางเกงสีขาวสวยจริง
จะไปรู้ว่ามีสีดำ
กางเกงเหรอ มี ไม่รู้เลยกินแหละจะกินแล้วล่ะ
ประมาณ
อุ้ยกุ้งอบวุ้นเส้น
ประมาณ200มั้ง
บุฟเฟ่ร้านฮัลโหลบางกอกจ้ะ ได้
ว่ามันก็ประมาณ260 70
น้องไม่บอกเลยอะ <laughs> กุ้งจ้ะแล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้นเนาะ น้ำจิ้ม เอาเบาๆก่อนเดี๋ยวขนมจีนค่อยกินไม่ต้องผอมกันแล้วงานนี้
รู้เลยว่าอง ไม่ไหว
ขนมจีนจ้าราดมาสองน้ำเลยนะน้ำยาปลาลูกชิ้นแล้วก็น้ำยา ป่าตีนไก่
Ja, men det var bra. Att det var fall.
ใส่จริง
ไปเดี๋ยวนะพาไปดูต้นพริกของเดนนิสเขานะคือเดนนิสเนี่ยเขาปลูกของเขาเองนะไม่ได้ยุ่งวุ่นวายกับเขาเลยนะเพราะน้าเองเนี่ยเป็น คนที่ไม่ได้มีมือสีเขียวคือ ถ้าจะเปรียบเทียบนะก็ไม่รู้เหมือนกันแบบว่าไม่ได้เป็นคนที่ ถนัดในเรื่องปลูกผัก ต้นไม้หรืออะไรอย่างนี้เนาะนี่เม็ดพริก เห็นไหม เขาก็มีอยู่3ต้นนะ ตรงนั้นต้นเล็กนั่นมีแต่ใบนะบ้าใบดอกยังไม่เคยได้ออกเลย ส่วน2ต้นตรงเนี้ย ก็มีดอกแล้วนะก็รอว่าเมื่อไหร่ที่ว่า พริกจะออกมา แต่นี่ก็เห็นเป็นติ่งๆแล้วนะ เดี๋ยว นี่ เห็นไหม ก็มีบ้างแล้วอยู่เดนิสเนี่ยเขาดีใจมากนะ เอา กล้องไม่โฟกัสเลย เดนิสเนี่ยเขาดีใจมากนะ ความสุขของเรามีไม่เท่ากันจริงๆ เมื่อเขาปลูกต้นอะไรแล้วมันออกดอกออกผลออกมาให้ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมาก คือเขาดีใจอะ่ะ ซึ่งน้าก็ดีใจไปกับเขาด้วยนะ แต่ถ้าให้น้าปลูกเองน้าก็คงทำไม่ได้อะ่ะ ไม่ถนัดงานนี้จริงๆ วันนี้ตั้งแต่ตอนบ่ายมาแล้วนะน้าก็ออกมานั่งอยู่ข้างนอกนี่แหละ เหมือนนั่งอยู่ในป่า <laughs> ดูต้นพงต้นพริก อ่ะเดี๋ยวไปหา น้าเนี่ยต้มแกงเนื้อเอาไว้นะ แกงเนื้อแบบน้ำคลุกคลิกก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะกินอะไร เพราะว่าตั้งแต่ที่กินข้าววันนั้นที่ทำสเต็กไก่นะ กินข้าวแบบว่า แค่ไม่กี่คำอ่ะ แล้วหลังจากนั้นก็กินข้าววันละนิดวันละหน่อยจนถึงวัน เมื่อวานที่ไปซื้อของด้วยกันกับเพื่อนนะ ไปดูเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรกันนี่แหละ ก็กินบุฟเฟ่ต์นะแล้วก็กินข้าวอีกนิดนึง แล้วก็ขนมจีนนะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ที่วันที่กินข้าวสเต็กไก่จนถึงวันนี้นะ จากที่น้ำหนักลงไปแล้ว2 โล กลับขึ้นมาครึ่งโลแล้วจ้า <laughs> ตายตายตาย คือจริงๆแล้วอะเป้าหมายของน้านะ เป้าหมายแรกเลย ขอให้ลงเหลือสัก 58ก่อนได้ไหมอะ58ก็คือ58ครึ่งเนี่ย น้ำหนัก58ครึ่งเนี่ยหนักเมื่อตอน2021นะ2021เดือนมีนาตอนนั้นก็คือไปเมืองไทยตอนนู้นเนาะที่ไปกักตัว14วัน พอกลับมาตั้งแต่นั้นน่ะขึ้นมา แล้วกลับมาจากเมืองไทยรอบนี้นะ รอบล่าสุดเมื่อตอนเดือนมิถุนาเนี่ย ที่ยายอ้วนเขาอายุ70เนี่ย ไปรอบล่าสุดเมื่อกี้น้ำหนักนะขึ้นมาอยู่ที่68จะไม่ให้ลดได้ไง เพราะจริงๆแล้วนะคิดเอาไว้แล้วว่า น้ำหนักนะเนี่ยอย่าให้เกิน65เพราะว่าถ้าเกินเลยไปแล้วเดี๋ยวมันจะเลยไปกันใหญ่นะ มันจะลดยากยิ่งเข้าไปอีกด้วยว่าอายุมากแล้วไง แล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกกำลังกาย คือไม่ชอบเลยแหละ <laughs> แบบว่าประมาณว่านั่งเฉยๆแล้วน้ำหนักลดได้ไหมอ่ะ มันก็เป็นไปไม่ได้ไงใช่ไหม มันก็ต้องทำอะไรบ้างก็ อ่ะอดๆอยากๆไป เฮ้ย เอา เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะนะ นี่จ้ะแกงเนื้อของน้านะน้าชิมเนื้อแล้วซึ่งมันยังเหนียวอยู่มันเป็นแบบเนื้อเหนียวอะ่ะแบบน้าแกงเหมือนเครื่องแกงใต้เนาะจะแกงให้แบบเป็นน้ำขลุกขลิกนะเนี่ยพอดีวันนั้นทำ ที่ทำสเต็กไก่แหละกะทิมันยังเหลือพอที่เหลืออยู่นิดเดียวแล้วเนื้อก็แบบว่ามีไม่มากหรืออะไรอย่างงี้ ก็เลยว่าเอองั้นเดี๋ยวมาทำแบบแกงเนื้อน้ำขลุกขลิกดีกว่าจะได้ไม่ต้องเปิดกะทิใหม่นะ แล้วความที่ว่านี่มัน6:30แล้วใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วมันไม่เสร็จสักทีอ่ะน้าเลย พากันกินไส้กรอกนะนั้นของเดนิสเขาส่วนอันนี้ของน้าเสร็จแล้ว อ่ะยังไงไปกินข้าวไปกินไส้กรอกของน้าก่อนนะจ๊ะ